สวัสดีครับ วันนี้มีโอกาสจะมาแนะนำตัว Filemaker ในการเอาไปสร้าง ลักษณะนี้คือเกมนะครับ ไฟล์นี้คือเกมเกม Puzzle เป็นเกมที่เด็กสมัยนี้ไม่น่าจะเคยเห็นกันหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ เพราะว่ามันเป็น puzzle ที่อยู่บน พลาสติกนะเป็นพลาสติกที่ให้เลื่อนไป อันนี้เป็น puzzle มาตรฐานขนาด สิบห้า ช่อง สิบหก ช่องนะครับ เลื่อนไปได้ สิบห้า ช่อง การเล่นก็แค่เรียงตัวเลขเท่านั้นเองนะครับ เรียงตัวเลขแบบไหนก็แบบ แบบเนี้ย แบบหนึ่ง อันนี้ผมทำไว้สำหรับการนับแต้มเลยนะครับ ก็หนึ่ง สอง สาม อะไรไปเรื่อยๆ ก็เป็นเกมที่ถือว่า ฝึกสมองได้ดีพอสมควรนะครับ ก็แนะนำให้ผู้เฒ่าผู้แก่เอาไปเล่นเนาะ เนื่องจากว่า เราจำเป็นจะต้อง มีการจัดเรียง กระบวนการในสมองให้เรียงตัวเลขให้ได้นะครับ ขณะเดียวกันก็ต้องแก้ไขปัญหาด้วยว่า เราจะเรียงยังไงให้มันเร็วที่สุดนะครับ เพราะว่ามีการนับแต้มด้วยนะครับ ว่า เรียงน้อยที่สุดให้ได้เร็วที่สุดอะไรประมาณนั้น นี่ก็เป็นเกมที่ ทำด้วย ภาษาคอมพิวเตอร์ได้ได้ค่อนข้างจะง่ายนะครับ ง่ายๆก็คือมีตรรกะอยู่หลักๆอยู่สองอันเท่านั้นเอง นั่นก็คือ กระบวนการเคลื่อนย้ายตัวเลขนะครับ เคลื่อนย้ายตัวเลข background เนี่ยเบื้องหลังที่เราจะเห็นนี่ก็คือเป็นการ สั่งการคำไม่ใช่คำนวณ สั่งการให้โปรแกรมตัดสินใจนะครับว่า เลขเนี่ยอย่างเลขสี่อย่างเงี้ยครับมันจะย้ายไปได้ไปได้ในทิศทางไหนบ้างนะครับ ก็เห็นว่ามีช่องว่างอยู่ข้างเนี้ยเวลากดปุ๊บอ่ะแน่นอนว่ามันก็ต้องการตัดสินใจว่ามันต้องเลือกว่า ไปทางซ้ายได้ไหมบนได้ไหมขวาได้ไหมและล่างได้ไหมเนี่ยล่างว่างก็ย้ายตัวเองมา การย้ายตัวเองนี่ก็คือเราก็ต้องเช็คก่อนนะว่า เรากดเลขอะไรนะครับเราเลขสี่ก็คือย้ายเลขสี่มา ถ้ากดเลขเก้าก็คือย้ายเลขเก้าไปอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ไฟล์ที่ผมแจกให้นี้ก็ไม่ได้ปิดบังสคริปต์นะครับ วิธีการเข้าสู่กระบวนการของสคริปต์ตอนนี้มันเป็น guest อยู่นะ ถ้าเปิดโปรแกรม กดตรงนี้นะครับปุ๊บก็จะล็อกอินเป็นแอดมินได้นะครับ ก็มาดูสคริปต์ตรงนี้ที่ใช้งาน อย่างแรกนะครับ ก็ run สคริปต์ชื่อว่า setup ก่อน ก็จะมี layout นะฮะ go to layout puzzle แล้วก็ อันนี้ check name อ๋อไม่จำเป็นละ เพราะว่าตอนนี้ปรับให้ไปละ อันนี้คือตอนเขียนนะครับ ใช้ user นี้ แต่ตอนนี้ปรับเป็น admin ไปแล้ว ก็เปลี่ยนเป็น admin ก็ได้นะครับ admin อย่างนี้ แต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้ละ ลบออกก็ยังได้นะครับ จุดเนี้ยลบออกก็ได้ ก็ไม่ต้องลบออกก็ได้ เอาไว้ศึกษาดูว่าแยกระหว่าง Account ที่เป็น Admin นะครับ Admin กับ Account ที่เป็น Guest ธรรมดานะครับ Guest เนี่ยก็คือจะซ่อนเมนูพวกนั้นให้เหลือแต่ Puzzle ส่วน Admin ก็จะเปิดเมนูตรงนี้ขึ้นมานะครับ Toolbar แล้วก็ทำการนี่นะครับ อันนี้คือคีย์หลักไม่ใช่คีย์หลักสิ เป็นวิธีการหลัก ในหนึ่งในสองวิธีการของตัวโปรแกรม Puzzle นี้ก็คือ Set Puzzle ก่อนตัวนี้นะครับ Set Set up เรียกใช้ Set Puzzle ตรงนี้นะครับ เรียกใช้ยังไงนะครับ นั่นก็คือมีการเรียงลำดับนะครับ เราจำเป็นต้องเรียงลำดับ นั่นก็คือถ้าสมมติคลิกตรงนี้นะครับ แล้วลอง Set Puzzle ดูนะครับ ปึ๊บก็คือวิธีการเรียงลำดับใหม่ ก็คือเคลียร์ เคลียร์ใหม่ เริ่มเล่นใหม่อะไรประมาณนั้นเอง ซึ่งก็ต้อง random เอาตัวเลขหนึ่งถึงสิบหกนะฮะจริงๆถึงสิบหกช่องว่างตัวนี้คือสิบหก แต่เราก็บอกว่าถ้าเจอสิบหก ก็ไม่ต้องเขียนให้เขียนช่องว่างแทน เพราะฉะนั้น ตรรกะที่ใช้ในการ random นะครับ มีมีมีเป็นไปได้หลายวิธีการนะครับ ซึ่งผมก็ลองหลายวิธีการเหมือนกัน แต่ละวิธีการเนี่ยมันก็จะ ช้าเร็วแตกต่างกันนะครับ ก็จนมาได้วิธีการที่คิดว่า เร็วที่สุดนะตอนนี้เนี่ยนะครับ ใช้วิธีการในการ เนี่ยลูปหนึ่งถึงสิบหกนี้ก็ลองไปศึกษาดูนะครับว่าเอ้ยผมทำยังไง ก็เป็นการลูปนะครับ ลูปจนกว่าจะได้ตัวเลขไม่ซ้ำนะครับ ในแต่ละตำแหน่ง เสร็จแล้วก็ ทำสิบห้าครั้งเท่านั้นเองนะ ไม่ได้สิบหกครั้ง แต่แรนดอมหนึ่งถึงหนึ่งถึงสิบหก อันนี้ก็เป็นวิธีการในการเคลียร์นะครับ อีกวิธีการในการ เขียนตัวโปรแกรมนี้ก็คือการ move นะครับ การ move ก็นี่เลยนะครับ ก็มาเช็คตำแหน่งของมันนะครับ ตัวนี้เป็นเช็คตำแหน่ง ซึ่ง ตัวสคริปต์ที่เขียนนี่เป็นลักษณะของการรับพารามิเตอร์เข้ามานะครับ ในการเรียกใช้รับพารามิเตอร์ยังไง ก็คือถ้าดูโหมด layout การคลิก แต่ละอันเนี่ยจะเรียกใช้ สคริปต์ที่ชื่อว่า move นะครับ โดยการส่งพารามิเตอร์ สี่ ตัวไปให้นะครับ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นี่คือยังไง แปด นี่คือตำแหน่งที่แปดนะครับเนี่ยอันนี้คลิกตำแหน่งที่แปดนะถ้าดูตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่งที่เจ็ด ตำแหน่งที่เจ็ดเนี่ยเราส่ง เราเนื่องจากว่าตัวโปรแกรมเนี่ยมีการบังคับการเคลื่อนที่อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเราจะ สามารถส่งตำแหน่งที่แน่นอนไปได้ว่าไอตัวที่เรากดตรงนี้เนี่ยมันสามารถเป็นไปได้กี่ทางนะครับ ตัว puzzle เองนะครับจะมีการขึ้นเคลื่อนที่บนล่างซ้ายขวาเท่านั้นเองนะครับ ไม่มีเฉียงนะครับ ไม่มีเฉียงเพราะมันเฉียงไม่ได้ ในกรณีที่เล่นเล่นจริงบนพลาสติกเนี่ยนะ มันไปได้แค่บนล่างซ้ายขวาเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นแล้ว ถ้าเรามาดูตำแหน่งเนี่ย list ตำแหน่งที่เจ็ดเนี่ยไปได้คือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งอันนี้บนล่างซ้ายขวาเลยครับ เรียงบนล่างซ้ายขวา ไปบนได้ไปซ้ายเออไปบนได้ไปล่างได้ไปซ้ายขวาไปตรงนี้ได้นะครับ เรามาดูตัวมุมนี้เลขสี่เนี่ย เลขสี่จะเห็นว่าเห็นไหมบน <coughs> อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่บนล่างซ้ายขวาซ้ายขวาบนล่างครับซ้ายขวาบนล่าง ซ้ายไปได้ไหมถ้าไปได้ผมให้ค่าหนึ่งนะครับก็เป็นแค่หนึ่งกับค่าศูนย์เท่านั้นเอง ซ้ายไปได้ ขวาไปได้ไหมขวาไม่มีแล้วนะครับไปไม่ได้ก็คือใส่ศูนย์ แล้วบนล่ะบนก็ไปไม่ได้นะครับ ส่วนล่างไปได้มันก็เลยออกมาเป็นรูปแบบนี้นะครับหนึ่ง ศูนย์เนี่ยนะครับ ส่วนไอ้ตัวที่ไปได้หมดนั่นก็คือตัวนี้พวกนี้สี่ตัวนี้ไปได้สี่ทิศเลย <coughs> แต่พวกนี้ไม่ อันนี้ก็จะเห็นว่าซ้ายได้ขวาได้ล่างเอ้ยบนไม่ได้ล่างได้เห็นไหมตำแหน่งที่สามนี้ แล้วก็มาดูสคริปต์ move นะครับว่ามันรับยังไง อันนี้ขาส่งไปนะครับใช้ list นะครับเวลาส่งพารามิเตอร์หลายตัวให้ใช้คำสั่ง list แล้วคั่นด้วย semicolon ดูสคริปต์ move ทำงานนะครับ move ทำงานก็คือรับมาก่อนนะครับ ตรงนี้จำไม่ได้แล้ว ว่าทำอะไร ไปไล่ดูเองนะครับ ตรงนี้เห็นไหมผมรับ position บรรทัดที่สามถึงบรรทัดที่เจ็ดเนี่ยเป็นการเก็บค่าที่ส่งเข้ามานะครับ ก็คือ position ตำแหน่งที่สามส่งเข้ามานะครับ left หนึ่ง right หนึ่ง up ศูนย์ down หนึ่งนะครับก็คือเคลื่อนที่ไป บนไม่ได้เท่านั้นเองแล้วก็มาเช็คนะครับว่าถ้าไอ้ left เนี่ยเป็นหนึ่ง เราก็มาเช็คก่อนนะครับ position ที่มันไปได้เนี่ยก็คือไปได้ หนึ่งช่องเท่านั้นเองนะครับในกรณีที่ไปซ้ายกับขวาเนี่ยไปซ้ายกับขวาเนี่ย ถ้าสมมติอยู่ตำแหน่งที่สามเนี่ย <coughs> ถ้า ถ้าตำแหน่งที่สองเห็นไหมตำแหน่งที่สองนี่คือตรงนี้ เอา position ซึ่งซึ่งเราส่งตำแหน่งสามมาเนี่ยลบด้วยหนึ่งมันก็คือตำแหน่งที่สองเช็คว่า ตำแหน่งที่สองว่างไหมถ้าตำแหน่งที่สองว่างเนี่ยให้เคลื่อนที่ไปยังตำแหน่งที่สอง นะครับแล้วก็เช็ค complete เช็ค complete นี่ก็คือเช็คดูว่าตำแหน่งถูกเรียงถูกต้องหรือยังหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจนถึงสิบห้าเนี่ย ถ้า complete ได้แล้วปุ๊บเนี่ยจะหยุดสคริปต์เลยนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของสคริปต์ที่ทำครั้งเดียวหยุดนะครับมีมีตัวหยุดอยู่ตรงนี้คือทำแล้วหยุดไม่ต้องไปต่อละ แต่ถ้า left ไม่เท่ากับหนึ่งเนี่ย ก็โดดไปต่อว่าอันไหนมันเท่ากับหนึ่งนะจริงๆมันเช็ค รอบตัวมันเนี่ยสี่ด้านเลยนะครับ ถ้ามันเข้าเข้าเกณฑ์อันไหนปุ๊บมันเข้าไปทำแล้วมันหยุดเลยนะครับ ไม่เช็คไม่เช็คอันอื่นต่อละเพราะว่าถือว่ามันไปได้ครั้งเดียวคลิกเดียวเท่านั้นเลยนะครับ เนี่ยถ้าไปได้ก็คือมันจะมีช่องหนึ่งที่ว่างติดกับมันเนี่ยอยู่หนึ่งอันเท่านั้นเมื่อทำเสร็จก็หยุดนะครับถ้าไม่หยุดเนี่ยโอ้มันก็เช็คไปเรื่อยๆอันนั้นผิดนะครับต้องหยุดต้องหยุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของตัว สคริปต์ ที่ใช้ในการเคลื่อนเคลื่อนที่นะครับ กับอีกสคริปต์หนึ่งก็คือเช็ค complete เช็ค complete นี่ก็แค่เนี่ย ตัวตำแหน่งที่หนึ่งเท่ากับหนึ่งนะครับจนถึงตำแหน่งที่สิบห้าเท่ากับสิบห้าก็ถือว่าถูกต้องนะครับถูกต้องอันนี้ก็พิมพ์คำสั่งเร่เฉยๆไม่มีอะไร <laughs> จะเปลี่ยนเทคเปลี่ยนข้อความนี้ก็ได้นะครับ Hooray ก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่ Hooray เนี่ยว้าวนะครับ แสดงจำนวนที่คลิกนะครับ Play again นี่ก็คือล้างไพ่ใหม่นะครับ เอ้ยไม่ใช่ล้างไพ่สิ เคลียร์ใหม่ เคลียร์ตำแหน่งใหม่ random ใหม่ ก็คือเหมือนกับตอนที่มาเล่นครั้งแรกนะครับ การคลิกก็จะนับคลิกให้ดูตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเอาไปเล่นสนุกสนุกก็ เอาส่งไปที่ไลน์ก็ได้นะครับ ใครทำตำแหน่งได้น้อยที่สุด ไม่ใช่สิ ใครทำใครทำเสร็จแล้วปุ๊บให้ส่งจำนวนคลิกไปที่ไลน์เลยก็ได้นะครับ ถ้าเล่นกันเป็นกลุ่มเนี่ยเราก็จะเห็นว่า ใครทำ complete ปุ๊บส่งไปไลน์ร้อยหนึ่งเนี่ย แล้วถ้ามีคนต่ำกว่าปุ๊บเนี่ยก็จะต่ำกว่าร้อยอย่างเงี้ยมันก็ สนุกดีลุ้นกันนะครับออนไลน์กันไปเลย ก็คือประยุกต์เกมนี้ให้ ให้เล่นกันแบบสนุกมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนะฮะ ก็มาไล่ดูสคริปต์ อันนี้ไว้ล็อกอินตรงนี้นะครับสคริปต์จริงๆแล้วก็มี ไม่เยอะนะครับ มีตรงนี้ ตัวหลักคือ สอง ตัวนี้นะครับ เคลียร์ก่อนแล้วก็อันนี้คือการ move เท่านั้นเองนะครับอันนี้ไม่มีอะไรเป็นการเช็ค complete ตัวโปรแกรมไม่ได้เปิดเออไม่ได้ปิดสคริปต์นะครับ ไม่ได้กักไม่ได้เกิกอะไรทั้งสิ้นนะครับ มาลองแก้ไขลองศึกษาดูนะครับ เพราะว่า อยากให้รู้กันนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตายไปก็เอาไปไม่ได้นะครับ ก็ทิ้งไว้ให้เป็น สำหรับคนรุ่นหลังศึกษาดูนะครับ มันไม่ได้มีวิธีเออไม่ได้บอกว่าวิธีนี้เป็นวิธีการดีที่สุดนะครับ แต่ก็ลองทำแล้วมันใช้ได้ก็เลยเอามาให้ลองศึกษากันดูนะครับ ก็อยู่ที่ว่าจะลงมือศึกษากันหรือเปล่านะครับ มีอะไรอีกก็ไม่มีแล้วเนาะดังนั้นแล้วก็ที่เหลือก็คือลงมือทำนะครับ ถ้าอยากจะเก่งก็ต้องทำเพราะว่าลำพังดูวิดีโอเสร็จแล้ว ไม่ทำ รับรองว่าทำไม่ได้นะครับ คนจะเก่งคือคนทำผิดเยอะๆ ถ้าผิดเยอะแล้วก็รู้ว่าตัวเองผิดตรงไหนแก้ไข แล้วเดี๋ยวก็ผิดอีกก็แก้ไขอีก ผิดเยอะๆก็จะเก่งเท่านั้นเองครับ ไอ้คนที่ไม่เก่งคือคนที่ไม่ได้ทำมันก็เท่านั้นแหละครับ โอเค ลองดูนะฮะ